ามดาวตลก
ลิเกศรรามยุคโควิด ต้องใส่แมสมิดชิดนะแม่จ๋า
ป้องกันไว้ดีที่สุด
ต้องป้องกันไว้
ถ้าใครไม่ใส่ก็ไม่ต้องไล่สดข่าวหน้าก็อด ไม่ต้องมา
โอ้โห
ใครใส่เราไม่ให้เล่นเลย
เออ
ต้องใส่ทุกคน
ต้องใส่ไว้
ต้องใส่ทุกคนเพื่อความปลอดภัย
ลิเกวัยรุ่นหุ่นสวยหล่อทอทอทอ เขามีศรัทธา
ขอบคุณทททการท่องเที่ยวประเทศไทยครับ
ขอบคุณมากครับ
อย่าลืมเข้าร่วมสนุกกันนะครับ
วอนช่วยกดไลค์กดแชร์ กราบเรียนแม่แม่ๆให้โอนมา
โอ้โหเป็นกำลังใจ
บัญชีของเรานะครับ หน้าเฟซแต่ละคนเข้าได้เลย
ครับผม แม่ถามทำไมต้องใส่แมสเล่น
เออ
แกคอมเมนต์เข้ามาว่า
เขาสงสัย
ว่าเขาว่าเหรอ
แกไม่รู้เรื่องเลยไง
เออพูดอย่างนั้นได้ไง
เออ อะไรวะแหมใส่แมสเล่น แกกลัวไม่ขำ หรือจะให้คุมถุงดำแล้ววิ่งออกมา
เฮ้ย มึงอะไรของมึงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ล่อแหลมเรื่อยเลย
ก็แมสกูหมดอ่ะ
ได้หมด
ผมน่ะลือชื่อว่าโจ เฮ้ยว่ากูคนบ้า